สนุกเพลิดเพลินจะเสียเงินเท่าไรไม่ว่า อยากเห็นเจ้าสาวที่สุดวันนี้แต่งชุดคงสนุก
พี่บีเตรียมไปกันชั้นท้ายสุดเลย ในกระเป๋าแม่อยู่ในกระเป๋าแม่
ในกระเป๋าแม่
แต่วันนี้นะครับถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับในงานมงคลสมรสนะครับเพราะว่าอากาศนั้นเย็นสบายนะครับหาอากาศอย่างนี้ในจังหวัดจันทบุรีหายากนะครับก็กราบเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงของคู่บ่าวสาวนั้นนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็เรียนเชิญท่าน เข้าสู่ประจำโต๊ะอาหารได้เลยนะครับ ในวันนี้นะครับโดยเฉพาะนะครับ อาจารย์สุเวชนะครับ อาจารย์สุเวชผู้ละหงนะครับแล้วก็นางทองหล่อผู้ละหงนั้นนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ญาติสนิทมิตรสหายแล้วก็เพื่อนฝูงนะครับ ของคู่บ่าวคู่สาวนั้นนะครับที่นะครับมาร่วมงาน มงคลพิธีสมรสนะครับในวันนี้แล้วก็ได้มาเยี่ยมเยียนนะครับณบ้านของท่านอาจารย์สุเวชผู้ละหงเลยนะครับถือว่าท่านนั้นนะครับก็เป็นนะครับศิลปินนะครับ ของจังหวัดจันทบุรีนะครับที่สืบทอดนะครับในเรื่องของศิลปะนะครับการขับกล่อมเสภา